คุณเป็นเด็กน้อยในสายตาเขาไหม ขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะ ว่าเขาจะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนเนาะ จะตรงกับคนที่คุณนึกไว้ในใจหรือเปล่านะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย Judgment นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 6 ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู The Star นะคะ พลังงานของคนราศีกุม แล้วก็ 8 ดาบ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ ธาตุไฟ ธาตุลม แล้วก็ราศีกุมนะคะ ที่ขึ้นมาเนาะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณเป็นเด็กน้อยในสายตาเขาไหม ควีนถือไม้ เขาอาจจะไม่ได้คิดว่าคุณเป็นเด็กน้อยนะคะ แต่ว่าคุณเป็นราชินีต่างหาก เป็นคนที่ต้องใช้ความพยายามมากๆนะคะ ในการที่จะพิชิตใจคุณให้ได้ คุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ มีความเผด็จการนะคะ เปิดใจคุณค่อนข้างยากกว่าคุณจะให้โอกาสเขานะคะ เขาจะต้องใช้ความพยายามมากพอสมควรนะคะ ใช่เลย 10 ไม้นะคะ เขาต้องทุ่มทั้งตัวแล้วก็หัวใจเพื่อพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าเขาจริงจังกับคุณมากขนาดไหนนะคะ ควีนถือเหรียญ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาได้ง่ายๆ ถ้าเปิดโอกาสให้ใครแล้วนั่นหมายถึงว่าคนคนนั้นมีความพิเศษมากพอสมควรถึงจะเปิดใจคุณได้นะคะ ถ้าคุณรักใครแล้วคุณก็รักจริงรักมั่นคงนะคะ แม้ว่าจะรักยาก แต่ว่าถ้าได้รักแล้วก็รักจริงๆนะคะเป็นคนที่มั่นคงในความรัก ถ้ารักแล้วก็ต้องรักคนเดียว ไม่ชอบความรักที่โลเล ไม่ชอบเป็นสองรองใครนะคะ อัศวินถือดาบ เขาต้องจริงจังตั้งใจมากพอที่จะพิชิตใจคุณ ที่จะชนะใจคุณนะคะ ต้องใช้ทั้งความตั้งใจตั้งมั่นนะคะ แล้วก็ทุ่มเทให้เต็มที่นะคะ ถึงจะได้ใจคุณเนาะ เขาเห็นว่าคุณเป็นเด็กน้อยไหม เขาเห็นว่าคุณเป็นราชินีมากกว่านะคะ ที่เขาจะต้องเอื้อมให้ถึง ที่เขาจะต้องพิชิตใจคุณให้ได้นะคะ คุณอาจจะไม่ค่อยเชื่อมั่นในใครสักเท่าไหร่นะคะ กว่าคุณจะเปิดใจได้ค่อนข้างยากด้วยเนาะ judgment นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในความรัก เชื่อมั่นในรักแท้ คุณจะไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆ ถ้าคุณรู้สึกว่ายังไม่ใช่นะคะ เป็นคนที่ปิดตัวเอง ปิดตาปิดใจด้วย ไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครง่ายๆ นอกจากไม่เปิดโอกาสให้ใครแล้ว ไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยนะคะ ถ้าใครที่อยากชนะใจคุณนะคะ เขาจะต้องใช้ความพยายามมากพอเนาะ แล้วก็ค่อยๆเปิด ค่อยๆแง้มใจคุณนะคะ ค่อยๆให้คุณเชื่อมั่นเชื่อใจในความจริงใจในความมั่นคงตั้งมั่นของเขานะคะ เป็นไปได้ว่าคนที่คุณคิดถึงนะคะ เขาอาจจะไม่ได้มองคุณว่าเป็นเด็กน้อย แต่ว่าเป็นราชินีที่เขาจะต้องพิชิตใจมากกว่านะคะ